นพดล
นพดล เฮ้ย รอดมาได้ไง
พ่อบักข้า
เจ้าไปด้วยกันแล้วทำไมลูกข่าวข่าวจะบอกว่าถูกจับตัวไป
ใช่ครับพ่อบักข้า
หมายความว่ายังไง
นพดลถูกจับตัวไปแต่โชคดีที่เมยจามรีปล่อยตัวนพดลออกมาครับพ่อบักข้าระหว่างกลางทางนพดลเจอกับสิริผู้มร เราสู้กันแต่พอนพดลพลาดท่าก็มีคนมาช่วยนพดลเอาไว้
ดีแล้วลูก ที่นพดลกลับมา
ใครก็ไม่รู้ครับ
แต่พระองค์ท่านแก้วฟ้า
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว องค์แก้วฟ้าถูกจับตัวไปภายในเจ็ดวันจะมีการเชื่อเนื้อทั้งเป็นพระองค์นะ ช่วยองค์แก้วฟ้าด้วย
อืม
ลำ ไม่ต้องลำ ยังไงดีวะเนี่ย แก้วฟ้าถูกจับตัว
พ่อบักข้า
ช่วยองค์แก้วฟ้า
นพดล พระองค์ท่านถูกจับตัวไป
ตอนนี้องค์แก้วฟ้าถูกจับตัวไป แต่พ่อบักข้าไม่ต้องกลัว นพดลจะขออาสาไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้ากลับมาเองครับพ่อบักข้า
เจ้าแน่ใจ
มีเวลาเพียงเจ็ดวันเท่านั้น
จะกลับมา
ถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลย องค์แก้วฟ้า อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่นพดลจะไปเพื่อช่วยเหลือให้องค์แก้วฟ้ากลับมาให้ได้ขอไปกับพี่หลอพี่แหลมแค่สามคนเท่านั้นก็พอครับ
ก็ได้ลูกหากเจ้ามั่นใจ ฟังคำพ่อให้ดีนะ เจ้ายกกองทัพมาในครั้งนี้หากเหลือบากแรงเวลาใดเจ้าไม่ได้บอกมาถึงพ่อและพ่อจะนำกำลังทหารไปช่วยเจ้าทันทีโชคดีลูก
เราแหละ